สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำนะครับว่าใช้แอป Bitkub ยังไงให้มันเร็วขึ้นนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วที่ทำเกี่ยวกับการเพิ่มความเร็วนะครับ เข้าไปที่หน้าแอปก่อน ในที่นี้ผมจะบอกว่าจะคลิปที่ก่อนหน้านั้นก็คือบอกไปแล้วว่าทำยังไงนะครับ ก็คือเราเลือกให้เหรียญที่เราสนใจเป็นรูปดาวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือไม่ควรจะเลือกเหรียญเยอะจนเกินไปให้มันล้นหน้าจอเนาะ ในนี้ผมผมดูเฉพาะเหรียญที่ผมสนใจฉะนั้นผมเอามาประมาณแปดหรือได้มากสุดประมาณเก้าเหรียญให้อยู่ในหน้าจอเดียวกัน เราจะสังเกตเห็นว่าพอเราเลือกเลือกให้มันจำนวนที่เหมาะสมกับหน้าจอแล้วเนี่ย การ Active ของของแอพพลิเคชันจะดีขึ้นนะครับ เห็นไหมว่าตัวเลขหรือว่าสีมันจะขยับไปไปมา นั่นคือว่าถ้าเราคลิกตัวไหนมันก็จะไปเลย สมมติว่าผมสนใจ เอ ดี เอ นะ เห็นไหมครับ มันมาแล้ว ถ้าเราเลือกเหรียญจนเยอะและล้นจนเกินไป การประมวลผลและก็การใช้แรมก็จะเยอะเช่นกัน ดังนั้น นี่คือวิธีการนะครับ เราก็ต้องทำใจนะครับ เพราะว่าเขาก็คงยังไม่ได้พัฒนาระบบอะไรมากมาย ผมคลิกไป มันก็จะไม่ไม่หน่วงเหมือนเหมือนเราใช้ช่วงแรกนะครับ ที่ดูเหรียญทุกเหรียญเลยให้อยู่ในหน้าจอเดียว โอเค ผมไปที่หน้า Market ก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าการ Active ของหน้าจอจะดีขึ้นเห็นไหมมันขยับไปมาขยับไปมานี่หมายถึงว่าถ้าเรากดตัวไหนมันก็ไปนะสมมติผมสนใจซิกอ่าตอนนี้เห็นไหมครับเร็วขึ้นนะเห็นไหมโอเค นี่เป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ถ้าในครั้งแรกที่เรามาในหน้าของ Market แล้วก็กดที่รูปดาวให้มันแสดงเฉพาะเหรียญที่เราสนใจแล้ว แล้วก็เลือกเหรียญที่ให้อยู่ในหน้าเดียวกันได้ประมาณ แปดถึงเก้า เหรียญแล้วเนี่ย มันยังหน่วงอยู่ก็ให้ปัดทิ้งแล้วเข้าระบบใหม่นะครับ เข้าระบบใหม่ ถ้ายังไม่หายก็ทำแบบนี้อีกสักครั้งสองครั้ง ตอนที่เข้ามาในระบบก็อยู่ที่อยู่ที่หน้า Market นี่แหละครับผม แล้วก็รอจนกว่าหน้าจอมันจะ Active เหมือนที่เห็นอยู่นะครับเนี่ย ที่สีมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาที่มันสลับไปสลับมาเนี่ย รอสักระยะหนึ่งก่อนครับ นี่ก็เร็วขึ้นมากจากการให้แสดงเหรียญทั้งหมด โอเคครับ คลิปนี้ก็สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เทรดเหรียญกันนะครับ แล้วก็ถึงว่ายังไงก็ขอให้โชคดีในการเทรดนะครับ แล้วก็อย่าวู่วามณช่วงนี้ ขอบคุณมากครับ